เฮ้ยพี่เครื่องนี้ทำลูกเลยมาพี่
เครื่องนี้เหรอ อันนี้เป็น ชุด58ชักเดิม อันนี้เป็นเครื่อง 125 LED นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆดูฝาดูฝา วาล์ว28 24ดูรูดูรูดูรูเป็นไงเป็นไงจิ๊กโก๋เป็นไง แล้วก็นี่ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆ เป็นไงเป็นไงดูหัวลูกนี่ดูหัวลูกอันนี้เขาเรียกนูนจิ๊กนูนหลังเต่านะจิ๊กโก๋นะนูนหลังเต่านะนี่นะนี่โปรเกน 3-4 มิลนะจิ๊กโก๋นะ นี่ดูดูดู นี่โปรเกน 3-4 มิล นี่เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวจะหาว่าโกหกนะ จะหาว่าโม นี่ตากล้องดูใกล้ๆตากล้องดูใกล้ๆเห็นไหม นี่การเดิมครับ นี่ไงข้อไม่เคยทำครับข้อเดิมๆครับถ่วงนิดหน่อยครับผมนะ โมดิฟายนิดหน่อยครับนี่ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยที่เด็ดเลย นี่ท้ายสอนออยากว่าที่โกท้ายสอนอนี่ดูรูท้ายสอนอนะนี่เป็นไงเป็นไงท้ายข้างสอนอนะที่โกนะสนใจ ชุดนี้นะชุดนี้อยู่ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 บาท นะ มี ชุดลิ้น CBR 150อีกชุดหนึ่งนะผมยังไม่ได้มา อันนี้มาเก็บรายละเอียดให้ดู ถ้าสนใจนะที่โกนะ ทักเฟซผมมาได้เลยที่โกนะแล้วถ้าอยากได้นะอยากได้แบบชุดนี้นะบอกเลยรับประกันได้เลยตึงเปี้ยผมบอกเลยนะที่โกนะยังไงก็ฝากมาด้วยนะที่โกนะยังไงทักเฟซผมมาได้เลยนะที่โกนะโอเคนะโอเคนะที่โก